เนื้อนุ่มมากจะลองดู นะจ๊ะ มีคนโดน spoil ด้วยพนักงาน คาเวียร์เธอ spoil ไปแล้วนะคะ สั่งไอติมกันหรือยังคะทุกคน มินิโตเจลาโต้นะคะ พร้อมส่งนะคะ
ทำให้อะไร
เอาอูมิ
หนึ่งสอง
อีโมอีโม
มาที่
ใส่อีโม ใส่อีโม สวย สวยอะ ฟังไม่ไหวแล้ว ฟังไม่ไหวแล้ว
ขอเชิญชวนผู้ป่วยโควิด-19 ที่หายแล้ว มาร่วมบริจาคพลาสมาเพื่อช่วยในการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 รายใหม่ เพื่อยับยั้งอาการปอดอักเสบรุนแรง คุณสมบัติเบื้องต้น 1. ผู้ป่วยโควิด-19 ที่รักษาหายดีแล้วพำนักอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามจังหวัดในขณะนี้ 2. อายุ 18-60 ปี น้ำหนัก 51 กิโลกรัมขึ้นไป 3. รักษาหายออกจากโรงพยาบาลและพ้นจากการกักตัวครบ 14 วัน 4. สุขภาพแข็งแรงดี ลงทะเบียนออนไลน์เท่านั้น โดยเจ้าหน้าที่จะทำการสอบถามและนัดหมายต่อไป โทรสอบถามได้ที่ 022639600 และ 022564300 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย พลาสมาของผู้ที่เคยเป็นโควิด-19 มีคุณค่าและขาดแคลนอย่างเร่งด่วนมาร่วมกันทำบุญต่อลมหายใจให้กับคนไทยทั่ว